สวัสดีครับน้องโปรแกรม
ครับ
ไอ้สวัสดีสวัสดีดีใจได้เจอครับผมเฮ้ยคุณโปรแกรมคุณแนะนำตัวให้กับผู้ชมทางบ้านดูหน่อยว่า
เป็น
ว่าคุณเป็นใครเนี่ยคุณมาเจอกับเพลงผู้นี้
ครับ ชื่ออ่ากล้องไหนครับผมชื่อโปรแกรมครับ อืม
เป็นใครครับโปรแกรม
<laughs> ผมชื่อโปรแกรมอ่า เคยอยู่แถว <laughs> ดุสิต ครับแถวเขาดิน
แล้วเขาไปเอามึงมาจากดุสิตทำไม <laughs> ไม่ใช่คุณทำอะไรมาทำไมคุณถึงได้มาออกที่วงลั่นนี้ในวันนี้
ครับ มีคนโทรมาหาผม
อ่า
อ่าบอกว่าแบบมีแบบคนขาดอะไรอย่างนี้ผมก็เลยมา <laughs> ผมอยากเพิ่มกฎมาสักข้อหนึ่ง
กดไหนคุณลองว่ากดมันดิ
คือสมมุติว่าพี่ขำ พี่ก็กินมะนาว แต่ถ้าเกิดพี่ไม่ขำ ผมจะมีความลับของเฮงมาสเตอร์เชฟมาเผยแพร่ให้ทุกคน อ่ะเชิญครับอยากอยากให้ใครเล่นก่อน
ได้ได้ได้อ่ะมาเป่ายิงฉุบดีกว่าเป็นธรรมเนียมหนึ่งสองสาม ผมได้เลือก ผมขอให้คุณเริ่มก่อนครับ
ครับด้วยความที่ผมเป็นคนพุทธนะผมก็จะศึกษาประวัติเกี่ยวกับพุทธ
อืม
พี่รู้ไหมฮะ ว่าบนสวรรค์มีทั้งหมดเจ็ดชั้น
อืม
ประมาณชั้นที่สี่ที่ห้าเนี่ยมันจะมีม้า พี่รู้ไหมว่าม้าอะไรที่อยู่บนสวรรค์
มานี่มังกร
ผิดครับ
มาเซ็กเทา
ผิด
มาอะไร
ม้านางฝอยครับ
ขนหย่อยมาเชีย
พี่ไม่ขำใช่ไหม ทุกคนครับรู้
ไอสัตว์เอ้ย
รู้ไหมว่า เฮงมาสเตอร์เชฟนั้นครับเคยเมา จนขโมยมอเตอร์ไซค์ ของคนในผับหลังมอ ทุกวันนี้ยังไม่เอาไปคืนและให้รุ่นน้องอีก จริงไหมครับ
มึงรู้ไหมเนี่ยว่าไอสัตว์มันติดคุกเนี่ย <laughs> คืนไปแล้วคืนไปแล้ว ชื่อเฮงโอเดี๋ยวผมบอกให้ชื่อเฮงโอเวอร์มันมาจากอะไรรู้ป่ะ hangover อ่าแต่มันเป็นเฮงโอเวอร์ไงคือเราเป็นนักดื่มอ่ะแต่ว่าทุกวันเนี่ยผมไม่กิน
เฮ้ย อ่า อืม
เหล้ากับผมไม่ถูกกันละเราเลิกเราห่างกันผมกินไม่ได้เลย
อ่ะ ครับ
ห้ามยุ่งแตะยังไม่ได้เลยทุกวันเนี้ย
อืม
กิน
ไม่เงียนครับ พี่รู้สาเหตุ ของ ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไหมครับ
ภูเขาไอ้น้ำแข็ง โลกนี้กลายเป็นน้ำแข็งหมดเลย
อืม
หรือไม่ก็มีอุกกาบาตมาตกบนโลกเรื่องมันนานแล้วอ่ะเป็นล้านล้านปีแล้ว
ผิดครับ
เกิดจากอะไรฮะ
มันตายครับ ผมมีความลับของ เฮงโอเวอร์ มาให้ฟัง คุณรู้ไหมว่าพี่แฮงมาสเตอร์เชฟนั้นตอนเขาวัยรุ่นนั้นเขาเลือดร้อนมากเคยท้าทอมต่อย จริงไหมฮะ
มันมีไก่ ไอ้ยมันมีงู <laughs> มันมีงูอยู่
อืม
เป็นงูเหลือม
ครับ
ไปเจอ ไข่ไก่
อืม
ก็เฮ้ย ไปเอามาฟักนึกว่าเป็นไข่ตัวเอง
อืม
พอฟักมาปุ๊บไก่มันก็ฟักออกมา
อืม
ไอ้งูก็คิดว่าไก่เป็นลูกไอ้ไก่ก็คิดว่างูเป็นแม่
อืม
ทีนี้ปุ๊บ วันหนึ่งไก่มันก็โตขึ้นมันก็ ออกหากินนะเนาะมันก็มีหมาป่า
อืม
หมาป่าตัวหนึ่งเห็นไก่มันก็อยากกิน
อืม
ก็วิ่งไล่ไก่ไก่ก็วิ่งหนี
อืม
พอวิ่งไปสักพักไก่มันก็ตั้งสติได้บอกเฮ้ย เราจะวิ่งหนีหมาป่าทำไมอ่ะ
อืม
ในเมื่อเราเป็นงูอ่ะ พอไก่คิดได้แบบนั้นเนี่ย ก็หันไปรัดหมาตาย
อืม
ผมมีความลับของโปรแกรม
อืม เดี๋ยว เรามาคุยเรื่องวิทยาศาสตร์กันบ้างดีกว่าครับ พี่รู้ไหมครับ ผมถามตามความเป็นจริงเลยนะ ถ้ามดเนี่ยรวมตัวกันทั้งโลก กับมนุษย์เนี่ยรวมตัวกันทั้งโลก คิดว่าฝั่งไหนเนี่ย น้ำหนักจะเยอะกว่ากันครับ
ถ้าคิดเร็วๆน่าจะเป็นมนุษย์
คำตอบก็คือ ใครเขาจะชั่งให้พี่
พูดถึงเรื่องผู้หญิงผู้ชายแบบนี้ผมก็มีเรื่องหนึ่ง คือคุณเชื่อไหมว่าผู้หญิงสมัยก่อนเนี่ยด้วยความที่เป็นแบบ เขาเชื่อของคนไทยสมัยนู้นเนาะผู้หญิงเขาจะแบบรักนวลสงวนตัวอะไรเงี้ยอยู่ในบ้าน อย่างเดียวเลย ป้าผมมาเป็นตัวอย่าง ลุงผมบอกว่าคุณป้าของผมเนี่ย ผมเมื่อก่อนขี้อายมากอ่าพูดอะไรจะไม่ยอมพูดกับผู้ชายเลยนะจนถึงวันที่ แต่งงานกันนะเขาโดนคุมถุงชน
เฮ้ย
แต่งงานแล้วก็ ต้องเข้าห้องหอแล้วพออยู่ในห้องหอวิวาห์คือลุงก็แบบจะทำอะไรก็ชวนคุยว่า เธอ เป็นไงเตียงนอนนุ่มดีไหมป้าผมก็อาย เธอ เธอหิวเธอหิวหรือเปล่ากินข้าวก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยป้าผมก็อาย เธอถ้าเธอไม่พูดอะไรอ่ะเขาจะทำอะไรเธอแล้วนะป้าผมก็อายไม่ยอมพูดอะไรอย่างเงี้ยลุงผมก็โมโหไงหงุดหงิดห้องหออ่ะ นี่เป็นใบ้หรือยังไง ป้าผมหันมาสวนเลย แล้วมึงอ่ะเป็นอัมพาตยังไง พูดอยู่ได้แต่ไม่ขยับ
มีทะเลทราย มีชายคนหนึ่งกับอูฐอยู่ เขาเดินไปพร้อมกับขวดน้ำที่มีน้ำอยู่น้อยนิดมาก ชายคนนั้นอายุสิบเจ็ดปี เดินไปวันหนึ่งก็แล้ว สองวันก็แล้วสามวันก็แล้ว
อืม อืม
หาเมืองไม่เจอ เขามี passion ของเขาว่าเขาอยากจะเสียตัวก่อนอายุสิบแปด วันนั้นเป็นวันเกิดของเขา เขาบอกกับพระเจ้าว่าเขายังไม่อยากตาย เขาอยากจะเสียตัวก่อน แต่พระเจ้าไม่ตอบรับ เขาหันไปที่อูฐ อูฐเป็นตัวเมีย เขาพยายามจะปั้มอูฐ อยู่ดีๆมีเสียงปึ้ง เดินไป เขาเดินไปเสียงนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่ง แบบสวยมากเลย
เฮ้ย
บอกกับเขาว่าถ้าให้กินน้ำเนี่ย เขาจะยอมทำอะไรก็ได้ ชายคนนั้นก็บอกว่าจริงหรือเปล่า เขาก็ให้ให้น้ำไป ผู้หญิงคนนั้นก็ดื่มไป พอดื่มเสร็จ ผู้ชายก็ทวงว่าจะทำอะไรก็ได้จริงใช่ไหม ถ้างั้นจับอูฐให้หน่อย
เหี้ยภาพกูเป็นอีโรติกมาแล้วอะ มีลิง อยู่คู่หนึ่งแม่ลูกนักวิทยาศาสตร์เนี่ยคือเขาจะทำการทดลองว่าแบบว่าเฮ้ยความรักของแม่มันยิ่งใหญ่จริงไหมก็เลยไปจับลิงแม่ลูกสองตัวเนี้ย
อืม อืม
มาทดลองเพราะว่าลิงเนี่ยเป็นสัตว์ที่ใกล้เคียงกับมนุษย์ที่สุด
อืม
จับมาทดลองเอาไปใส่ตู้กระจกเลยใหญ่เลยใหญ่อ่า เอาแล้วไอ้ลูกแม่ลิงก็รู้ว่าเนี่ยอันตรายแล้วมันก็พยายามจะทุบตู้กระจก ปุ๊บไอ้ลูกลิงก็เล่นไม่รู้ภาษีภาษาวิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยทีนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ใส่น้ำลงไป ใส่ไปถึงข้อขาแม่ลิง แม่ลิงคว้าลูกลิงอุ้มมากอดไว้ที่เอว กอดไว้ที่เอวปุ๊บนักวิทยาศาสตร์ใส่น้ำไปอีกถึงเอว
อืม
แม่ลิง จับลูกลิงอุ้มมาไว้ที่อก
อืม
นักวิทยาศาสตร์ใส่น้ำไปถึงอก แม่ลิงจับลูกลิงขึ้นมาไว้ที่คอ
อืม
นักวิทยาศาสตร์ใส่น้ำไปถึงคอ
อืม
เฮ้ยอยู่นี่แล้วอะแม่ลิงจับลูกลิงขึ้นไว้บนหัวครับแล้วก็เขย่งหายใจแล้วก็ร้องจี๊ดเจี๊ยกนางสาร
อืม อืม
นักวิทยาศาสตร์ใจร้ายครับใส่น้ำไปอีกใส่น้ำมิดหัวเลย
อืม
แม่ลิงหยิบลูกลิงขึ้นมาเหยียบขึ้นไป
<laughs> ดีครับชอบ จริงถึงผมจะเข้ามาทางด้านพุทธเนี่ย แต่แต่ก่อนผมเป็นคนอารมณ์ร้อนมาก ตอนผมอารมณ์ร้อนเนี่ยผมเนี่ย ทำลายข้าวของในบ้านแบบไม่เหลือชิ้นดี มีอยู่วันหนึ่ง แฟนบอกเลิกผมโหตอนนั้นอย่าว่าแต่ข้าวของเลยกระถางต้นไม้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆผมนี่ทำลายรอบบ้านนะอยู่ดีๆมีคุณป้าคนหนึ่ง
อืม
เดินเข้ามาผมไม่รู้จักด้วย มาถามผมว่าเฮ้ยเป็นอะไร เป็นอะไรมากหรือเปล่าผมบอกว่า ผมเสียใจครับผมควบคุมตัวเองไม่ได้คงไม่มีใครอยากอยู่กับผมป้าเขาบอกว่า ป้าไม่รู้นะ ว่าเองไปเจออะไรมาแต่สิ่งที่ป้าอยากบอกก็คือ นี่บ้านกู
เหี้ย มึงคิดเองปะเนี่ย ก็เจ๋ง ไม่ใช่ EP หน้าแม่งมันนั่งอยู่ตรงนี้แทน ไม่มีไอเฮงแล้ว คุณว่าทำไมเนี่ยทำไม ผู้หญิงถึงตั้งชื่อว่าจิ๋มกันเยอะแยะเลย
ทำไมครับ
ผมว่าอันนี้ผมผมเนี่ยเป็นนักศึกษา
อืม
ความหมายของคำอุปมาอุปไมยเหล่านี้
อืม
ชอบชอบเรื่องพวกนี้ ไปหาดูบอกเฮ้ยจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่
อืม
ที่มามันน่าจะมาจากคำว่าจุ๋มจิ๋มคือเล็กเอาไว้เรียกอ่าเหมือนเรียกเป็นคำแสลงเรียกอวัยวะเพศของเด็กผู้หญิง น่าร
อืมั
กจุ๋มจิ๋มอ่าเหมือนจูไง
อืม อ่า
อ่ามันน่าจะมาจากคำว่าจุดจู
อืม
คือใช้เรียกของเด็กผู้ชาย
อืม
ว่ามันท่านจุดจู
อืม
อ่าเนี่ยผมพยายามหาคำแบบนี้มาแบบเฮ้ยนี่แหละความหมายจริงๆของมันอะไรเงี้ย
อืม อืม
คนแถวบ้านผมชื่อตาทอก ผมหาไม่คำอุปมาอุปไมยนี้ไม่เจอ
ผมเคยไปอ่านบทวิจัยหนึ่งมา
อืม วันนี้ความรู้เยอะแยะเลย
โอ้ย บทวิจัยเนี่ย เขาบอกไว้ว่าคนเราเนี่ย จะชอบ กฎแปดสิบยี่สิบ ก็คือผมคุยเรื่องพี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เขาคุยเรื่องตัวเองเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราคุยเรื่องตัวเองแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ผมว่ากฎเนี้ยผมเอาไปใช้ละเขาคุยกับผมอย่างดีเลยแต่แม่งจีบไม่ติดว่ะไม่ work
เอาทำไม
เขาคุยเรื่องผัวเขา แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เอ่อคุณเชื่อเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำไหม
เชื่อครับ
โอ้ยเหี้ย แม่ง เฮ้ยครูขอแวะกินแป๊บนึง ผมเป็นคนไม่เชื่อ แต่วันนั้นเจอ
วันไหนครับ
นานละ ไปวิ่งที่สวนลุม เจอ หมอดูทัก
อืมเขาทัก
วิ่งวิ่งก็ไปวิ่งวิ่งออกกำลังกายแต่วิ่งวิ่งวิ่งได้ไม่เร็วหรอก
อืม อืม อืม
อ้วน วิ่ง
อืม
หมอดูใต้ต้นมะขามนั่งอยู่
อืม
วิ่ง ผ่านหน้าหมอดูหมอดูทักพ่อหนุ่ม
อืม
เราก็เฮ้ยใจเสียเลยอะ
เขาทักว่าไง
มาวิ่งเหรอลูก
อืม
ระวังขาแพงนะ
ชอบชอบ ผมเป็นคนหนึ่งครับที่เชื่อเรื่องการให้กำลังใจคน
อืม
ผมเคยไปฟังครูเงาะมา ครูเงาะบอกว่าเราคือค่าเฉลี่ยของคนห้าคน พอผมรู้อย่างนี้เสร็จผมไม่บอกคนหนึ่งที่ชีวิตเขายังอยู่ที่เดิมอยู่ผมบอกเขาว่า ถ้าเกิดชีวิตอยากเดินไปข้างหน้าคุณต้องเปลี่ยนสถานที่คุณต้องเปลี่ยนผู้คน คุณต้องไปออกไปเจออะไรใหม่ๆบ้างพอผมพูดไปแค่นั้นแหละ คนรอบข้างเขานี่ไล่ผมออกมาเลยบอกว่ามึงพูดอะไรของมึงเนี่ยผมบอกว่าผมทำอะไรผิดผมให้กำลังใจคนติดเตียงเนี่ย
จากไรสัตว์ คือมันมี คุณผู้ชายผู้หญิงเนี่ย เขาไปฮันนีมูนกัน เขาก็ทิ้งลูก กับแมวไว้ ที่บ้าน ให้นางแจ๋วคนรับใช้เนี่ยดูแล
อืม
อ่าทีนี้ปุ๊บ พอผ่านไปคืนคืนหนึ่งสองคืน ไอ้โทรคุณคุณผู้หญิงกำลังอาบน้ำอยู่ที่โรงแรม โทรศัพท์คุณผู้หญิงดังปุ๊บคุณผู้ชายรับฮัลโหลอ่าเป็นเสียงนางแจ๋วโทรมาตกใจเลย คุณผู้ชายเหรอคะ
อืม
เนี่ยแมวของคุณผู้หญิงอ่ะปีนขึ้นไปเล่นบนหลังคาแล้วตกลงมาตายแล้วค่ะอุ้ยคุณผู้ชายโมโหเลยบอกนี่
อืม อืม
ดีนะที่เป็นฉันรับโทรศัพท์อ่ะ
อืม
ถ้าเป็นคุณผู้หญิงรับเนี่ยถ้าหัวใจวายตายว่ายังไง ทำอย่างนี้ไม่ได้รู้ไหม ให้บอกแบบนี้ให้บอกว่าแมวของคุณผู้หญิงอ่ะปีนขึ้นไปเล่นบนหลังคาแล้วตกลงมา
อืม
หนูกำลังจะพาไปหาหมอ
อืม
แล้วพรุ่งนี้ค่อยโทรมาใหม่บอกมันว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวตายแล้วเขาจะได้มีเวลาทำใจบ้าง
อืม อืม
รู้ไหมอ่าแล้วลูกชายฉันเป็นยังไงบ้างล่ะ
อืม
คุณหนูกำลังปีนขึ้นบนหลังคาค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะคะ
พอพูดถึงเรื่องให้กำลังใจไปแล้ว ผมอยากพูดถึงเรื่องคนคุกมั้ง
อืม
เคยฟังเรื่องชายสามคนไหมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
อืม
มีชายสามคนเนี่ยติดอยู่คุกที่มันพิเศษมาก
อืม
คุกนี่มันพิเศษก็คือถ้าเกิดเข้าไปข้างในแล้วเนี่ยจะไม่สามารถออกมาได้ เขาเลยตั้งกฎมาว่า ถ้าเข้าไปเนี่ยสามารถเอาของไปได้หนึ่งอย่าง คนแรกเนี่ยขอต้นไม้
เฮ้ย
เพราะว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยอากาศไม่สดชื่นเลยคนที่สองครับขอเมียเพราะรู้สึกว่าโอ้โหไม่ไหว
อืม
สักทีเถอะหงีมากเลย
อืม
คนที่สามหัวหน้าแก๊งรู้สึกว่ากูไม่น่าโดนจับเลย ขอบุหรี่แค่อันเดียวก็พอไปนั่งเซ็งๆเกี่ยวกับตัวเอง
อืม
ผ่านไปยี่สิบปี คนแรกอะไรฮะ
ขอต้นไม้
โอ้โหต้นไม้เต็มคุกไปหมดเลยบรรยากาศสดชื่นโคโมโซนคนที่สองครับ
อืมอืมอืม อืมคนที่สองขอผู้หญิง
ขอผู้หญิงโอ้โหลูกเล็กเด็กแดงเต็มไปหมดเลย
อืม อืมอืม
คนที่สามครับเปิดไปห้องเหมือนเดิมเลยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น
อืม
คนคุมเข้าไปครับไม่เห็นใครเลยอยู่ดีมีมือมืดๆจับมา แล้วก็บอกว่าไอ้หนุ่ม เอ็งลืมไฟแช็กเนี่ย ไม่เคยฟังเหรอ
<laughs> ไม่เคย
คนอื่นฟังหมดเลย
จริงปะเนี่ย เว็บไหนวะ <laughs> สุดท้ายแล้วนะผมสุดท้ายแล้วนะ
ครับ
มันก็มีเศรษฐีนีเศรษฐีนีคือผู้หญิงที่เป็นเศรษฐี
อืม
เป็นเศรษฐีนีใหม่
อืม
เศรษฐีใหม่เลยก็แบบว่า อยากจะแบบ ซื้อเพชรมาประดับบารมีตัวเองอ่ะ
อืม
เออแต่ก็ท่าทางก็เป็นเศรษฐีใหม่ก็เก้ๆกังๆเดินเข้าร้านเพชรไป อ่าทีนี้ปุ๊บเดินก็เลือกก็มีเซลล์ขายเพชรอยู่คนนึงนั่งเล่นมือถืออยู่เศรษฐีใหม่เนี่ยก็เลือกเดินเลือกทีนี้มันจังหวะก้มดูเพชรไง
อืม อืม
ลมมันก็ดัน
อืม
ดันเผลอผายลมออกมา
โห
อ่าปุ๊บมันก็มองซ้ายมองขวาเฮ้ยไม่มีใครอะไรเงี้ยก็เลยถามเซลล์แก้เกอร์น้อง
อืม
แหวนแหวนเพชรวงนี้ราคาเท่าไหร่เหรอคะไอ้พนักงานเงยหน้ามาโอ้ยคุณนาย แค่เห็นก็ตดแล้วว่า รู้ราคาไม่ขี้แตกเลยเหรอ ดีไหม
ดีครับ
วันนี้เป็นไงมั่งมาเล่นวงลั่น
จำเรียงลำดับไม่ค่อยได้จำในหัว
อืมอ๋อคุณไม่คุณไม่ได้จดเลย คุณใช้จำเลยโหสุดยอดมากเนี่ยจดกันหมดเลย <laughs> อ่าโอเค ครั้งหน้าถ้าชวนอีกมาไหม
มาครับ
เออสนุกมากโอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับ เออเยี่ยม ขอบคุณครับขอบคุณครับบาย
สำหรับคุณผู้ดูคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยากให้คางโป้ยไปเจอใครอยากให้ comedy เหล่านี้ไปเจอใครหรือใครมาเจอกับเรา
เออ
ก็คอมเมนต์กันมาได้ครับผมคุณ